ห้าปีอะเนาะ เร็วเกิน เออ นี่ตอนนี้ผมย้ายไปอยู่ห้องไอ้ฟาร์มแล้วนะ แต่วันนี้มันมาด้วย อาจจะเมาไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะ
นี่มึงเล่าเรื่องกูให้พ่อแม่มึงฟังหมดเลยเหรอวะ
มึงโดนกูแฉยับอะ ทำตัวดีๆไว้แล้วกัน วันไหนมึงแกล้งกูจะให้ป๊ากับแม่ไปหลอกมึง ฝากด้วยนะ
สวัสดีครับ ผมฟาร์มเองนะครับ คนที่แวนเคยเล่าให้ฟังบ่อยๆ ป้าแม่ไม่ต้องห่วงนะครับ ถึงมันจะใช้ชีวิตทิ้งๆขว้างๆบ้างเนี่ย ผมดูแลมันเอง ปกติมาที่นี่บ่อยไว้แวน
ก็ทุกวันครบรอบอะ หรือ เวลามีเรื่องไม่สบายใจ แต่ก็ไม่บ่อยหรอก
แล้วเวลามึงไม่สบายใจเนี่ย มึงระบายให้พวกเขาฟังหมดเลยเหรอ
อืม กูแค่หาที่ระบายอะ
มันโอเคเหรอวะ พูดไปก็ไม่มีใครตอบกลับมา
บางเรื่องกูไม่ได้อยากให้ใครมาปลอบหรือช่วยแก้ปัญหา กูแค่อยากพูดของกูเฉย
ถ้ามึงมีอะไรไม่สบายใจอ่ะ มึงปรึกษากูได้ทุกเรื่องนะเว้ยแวน หรือมึงอยากให้กูฟังเฉยๆอ่ะ ก็บอก
ตอนนี้มึงก็แทบจะเป็นอีกครึ่งของชีวิตกูอยู่ละ มึงจะเอาอะไรอีก
อืม
อืม
ไอ้แวนมันเหม็น ไอ้แวน
เออ
แต่มึงบอกกูทุกเรื่องได้จริงๆนะเว้ยแวน
จริงมึงยังไม่บอกกูทุกเรื่องเลย
มึงหมายถึงอะไรเนี่ย
ช่างเหอะ ฉันอยู่แบบนั้นแหละ
จะกลับเลยปะ หรือจะไปไหนต่อ
กินข้าวปะเดี๋ยวกูเลี้ยง
มึงเรียกกูทำไม
พอดีป๊ากับแม่กูเนี่ย เหลือเงินไว้ให้กูใช้เยอะมาก แล้วกูเซนส์ได้ว่า เขาอยากให้มึงมาช่วยใช้
งั้นขอบคุณป้ากับแม่แวนมากเลยนะครับ ที่เลี้ยงข้าวผมในวันนี้ ไม่ใช่มึง
แดกเข้าไปเลยเนี่ย
ไม่จ้า ไปกินข้าวกันดีกว่า
รับผิดชอบหัวใจฉันเลย